คุณปุ้มก็วันนี้ก็มาขอบคุณน้องๆและผู้ปกครองที่ ให้ คุณปุ้มช่วยดูแลน้องๆและก็ได้จบการศึกษา แต่ละรุ่นก็มี ประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป บางรุ่นอาจจะเรียนแค่ระยะเวลา1เดือน บางคนอาจจะใช้เวลาหลายเดือน แต่ก็ทุกคนก็จบ คุณปุ้มก็ดีใจที่น้องๆประสบความสำเร็จ The Advisor ขอขอบคุณน้องๆ คุณแม่และผู้ปกครองที่ให้ทางเราได้ช่วยดูแลน้องในการสอบเทียบเข้ามหาลัย ตอนนี้น้องก็มีทั้งเรียนอยู่ในมหาลัยและก็จบไปแล้ว บางคนก็ทำงานในสิ่งที่น้องต้องการสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้ทาง The Advisor ช่วยดูแล เพื่อสานฝันของน้องเข้ามหาลัย ทางเรายินดีทั้งแนะนำและแนะแนวเพื่อให้น้องประสบความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ